ออม กรณ์นภัสค่ะ แล้วก็ทางค่ายเนี่ยนะคะ ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ หลังจากที่มีดราม่าในเรื่องของเวทีประกาศรางวัลค่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาไล่เป็นไทม์ไลน์เลยนะคะ เผือกไม้ใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสดราม่าไม่หยุดเลยสำหรับนี่ค่ะนางเอกสาวนะคะ สาวออม กรณ์นภัสนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะขึ้นไปประกาศรางวัลบนเวที Y Entertain Award สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แต่ก็ไม่วายเนี่ยนะคะ โดนดราม่าค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยขึ้นไปก็จะมีแบบการพูดผิดบ้างแล้วเหมือนเขาก็แบบว่าเหมือนแบบเอ่อมีการยิ้มหรือว่าแบบมีการแบบมีการแสดงแบบความเขินอายอะไรเงี้ยบนเวทีอะไรเงี้ยค่ะ หลายๆคนอาจจะมองว่าอุ๊ยไม่เหมาะสมหรือเปล่ากับงานประกาศรางวัลต่างๆนานานั่นเองนะคะ ล่าสุดเนี่ยสาวออมเขาออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะอ่ะโดยล่าสุดค่ะสาวออม กรณ์นภัสเนี่ยเขาออกมาอัพภาพนะคะ ในอจส่วนตัวค่ะ เป็นภาพภาพนี้นะคะ พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆค่ะว่า treat people with kindness นั่นเองนะคะ ซึ่งแปลว่าปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความกรุณา หรือว่าปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตานั่นเองค่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ ต้นสังกัดของสาวออม บี อี ซี World เนี่ยนะคะเขาออกมาแจ้งแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยนะคะ จะเอาผิดคนโพสต์หมิ่นประมาทดำเนินการทั้งกฎหมายทั้งอาแพ่งแล้วก็อาญาด้วยนะคะ โดยนี่เขามีเนื้อความนะคะว่าตามที่บริษัท บี อี ซี World จำกัดนะคะพบว่ามีผู้กระทำความผิดหลายรายที่เจตนาโพสต์หรือว่าแชร์ข้อความทางการสื่อสารออนไลน์เกี่ยวกับออนกรณ์นภัสนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดของบริษัทค่ะ ในลักษณะเป็นการใช้ข้อความแสดงความคิดเห็นเชิงสบประมาทนะคะ การวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ดูถูกเหยียดหยามค่ะ ซึ่งเป็นการประทุษร้ายต่อเกียรติศักดิ์ศรีของศิลปินค่ะ โดยพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ เป็นการกระทำความผิดโดยการหมิ่นประมาทต่อศิลปินค่ะ ใส่ความต่อสาธารณะที่อาจจะทำให้ศิลปินเนี่ยเสียชื่อเสียง ดูถูกหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ซึ่งเป็นการกระทำทั้งทางแพ่งทางอาญานะคะ ซึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับกฎหมายทางคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยไม่เข้าข้อยกเว้นตามกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทางบริษัทจึงขอประกาศให้แจ้งว่าให้ทราบนะคะว่า ในขณะนี้ทางบริษัทเนี่ยได้ดำเนินทางกฎหมายนะคะ กับผู้มีแบบว่าทางผู้ที่มีการกระทำดังกล่าวแล้ว ขอเตือนให้ผู้ที่จะกระทำความผิดเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือความรู้เท่าไม่ถึงการต่อศิลปิน ให้หยุดการกระทำในความผิดในลักษณะดังกล่าวโดยทันทีค่ะ ถ้ายังฝ่าฝืนหรือว่าเพิกเฉยนะคะ ทางบริษัทมีความจำเป็นจะต้องดำเนินการตามกฎหมายทั้งทางแพ่งและก็อาญาค่ะ กับผู้กระทำความผิดทั้งผู้โพสต์แล้วก็ผู้แชร์ข้อมูลด้วยนั่นเองนะคะ อ่ะซึ่งเนี่ยเป็นทางค่ายที่เขาออกมาประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทางเราก็เอาข่าวนี้มานำเสนอละกันนะ เพราะว่าเรายังไม่เคยมานำเสนอเลย ก็เป็นประมาณนี้ ก็แบบเบาๆไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปโดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์แต่ว่าเราก็มาแจ้งให้ทราบละกันว่าตอนนี้ทางค่ายเนี่ยเขาก็จะมีการเหมือนกับออกมาปกป้องศิลปินแล้วนะคะ แล้วก็น้องออมนะคะเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วด้วย ก็ประมาณประมาณว่าแบบลิ้นพันเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะอ่ะเมาท์มอย คอมเมนต์ตรงนี้ได้นะจ๊ะ